ดำเลยแล้วก็ตัดด้วยสีโครเมียมเห็นไหมครับจะตัดกันนะครับให้ดูมีมิตินะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติส่วนหน้าปัดนะครับหน้าปัดตัวนี้จะเป็นหน้าปัด ขนาดใหญ่8นิ้วนะครับดูเท่เลยของตัวสไตล์สปอร์ตเขา แล้วก็แผงปรับที่ผมบอกไปก็ว่ามีระบบนะครับ Adaptive Control เข้ามาด้วยนะครับผมที่ เพิ่มนะครับผมก็คือสามารถปรับค่าตรงนี้ได้เลย นะครับมี Adaptive Control นะครับผมแล้วก็ ตัวหน้าจอกลางนะครับจะเป็นหน้าจอกลางขนาด12นิ้วมีเฉพาะตัวบวกแพ็กเกจนะครับถ้าเป็นสปอร์ตธรรมดาก็คือ จอหน้าจอ10นิ้ว เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับมีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า มีระบบเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็มี Wireless Charge นะครับ ชาร์จแบบไร้สายเลยนะครับ